EP 1334 ศาลพิพากษาว่า โจทก์ฟ้องว่าจำเลยร่วมกันรังวัดสอบเขต ผิดไปจากแนวเขตที่ดินและทางเกวียนเดิม ลุกล้ำ เข้าไปในที่ดินโจทก์ที่ 1 ที่ 2 ซื้อจากโจทก์ที่ 3 และการรังวัดนั้น ได้กระทำมาก่อนตั้งแต่ที่ดิน ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของโจทก์ที่ 3 ตามคำฟ้องและคำเบิกความพยานโจทก์ชั้นไต่สวนมูลฟ้อง พอที่จะเห็นได้ว่าการกระทำดังกล่าวทำให้โจทก์ที่ 3 ได้รับความเสียหาย และอาจถูกโจทก์ที่ 1 ที่ 2 ฟ้องตนได้เพื่อการใช้สิทธิไร้เบี้ย หรือเพื่อใช้ค่าทดแทน ถ้าหากศาลพิพากษาให้โจทก์ที่ 1 ที่ 2 แพ้คดี ประกอบกับรูปคดี กรณีโจทก์ที่ 3 นี้ ถึงแม้จะ ไม่เป็นโจทก์ร่วมฟ้องด้วยโจทก์ที่ 1 ที่ 2 ก็ยังขอให้ศาลหมายเรียกเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมได้ โจทก์ที่ 3 จึงมีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดีแล้วควรรับฟ้อง ของโจทก์ที่ 3 ไว้พิจารณาต่อไป คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2491 ถึง 2493/2519 ในเมืองกับพวกรวม 3 คนโจทก์ ในสุพจน์กับพวกรวม 5 คนจำเลย โจทก์ฟ้องว่า จำเลยที่ 1 ที่ 2 เป็น เจ้าพนักงานร่วม กับจำเลยอื่นทำการรังวัดสอบเขตผิดไปจาก แนวเขตที่ดินและทางเกวียนเดิม แล้วเปลี่ยนแผนที่หลังโฉนดของจำเลยทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย เนื้อที่ดินขาดหายไป ขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 157 161 83 84 86 91 และพิพากษาว่าที่ดินซึ่งจำเลยนำชี้ทับที่ดินโจทก์จำนวน 7 ไร่ ตามฟ้องเป็นของโจทก์ เพิกถอนการรังวัดและจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ที่ดินของ นางหยวง และ ทำให้ทางเกวียน อยู่ในแนวเดิม หากสุดวิสัยจะทำได้ ขอให้ร่วมกันใช้เงินพร้อมทั้งดอกเบี้ย นับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จ ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่า คดีของโจทก์มีมูลทุก ข้อหาจึงสั่งประทับฟ้อง ไว้พิจารณา จำเลย ที่ 1ที่ 2ที่ 3ที่ 5ให้การปฏิเสธ โจทก์ขอถอนฟ้องจำเลยที่ 4ศาลอนุญาต ต่อมาทนายโจทก์แถลงว่า โจทก์ที่ 3ถึงแก่ความตาย ศาลชั้นต้นสั่งงดการดำเนินคดี เมื่อมี ผู้รับมรดกความแล้วจึงให้ดำเนินการต่อไป เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2517 ซึ่งเป็นวันนัดพร้อม ทนายโจทก์ขอให้เลื่อนคดีไป จนครบ1 ปี นับแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2517 ซึ่งเป็นวันที่โจทก์ที่ 3 ถึงแก่ความตาย ทนายจำเลยยอมรับว่าโจทก์ที่ 3 ตายจริงศาลชั้นต้นเห็นว่าคดีนี้ เนิ่นช้ามาเป็นเวลา2 ปีเศษโดยมิได้สืบพยาน เลย เมื่อพิเคราะห์คำฟ้องและคำเบิกความชั้นไต่สวนมูลฟ้องอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าโจทก์ที่ 1 ที่ 2 ซื้อที่ดินพิพาทตามโฉนดจากโจทก์ที่ 3 ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2507 โดย โจทก์ที่ 3 ก็มิได้บอกแก่โจทก์ที่ 1 ที่ 2 ว่า เนื้อที่ดินซึ่งซื้อขายกันมีมากกว่าที่ปรากฏในโฉนด และได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย โจทก์ที่ 3 จึงไม่มีส่วนได้เสียในคดีที่โจทก์ที่ 1 ที่ 2 พิพาทกับจำเลย จึงให้เพิกถอนคำสั่งศาลชั้นต้นที่รับฟ้องโจทก์ที่ 3 ในคดีนี้ โดย อาศัยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 27 และให้นัดสืบพยานโจทก์วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2518 โจทก์ที่ 1 ที่ 2 อุทธรณ์คำสั่ง ครั้นวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2518 ซึ่ง เป็นวันนัดสืบพยานโจทก์ ศาลชั้นต้นเห็นว่าโจทก์ได้เซ็นทราบนัดไว้แล้วแต่โจทก์หรือทนายโจทก์ไม่มาศาล พฤติการแสดงว่าโจทก์เจตนาให้การดำเนินการพิจารณาล่าช้า ถึงแม้ว่าจะมีอุทธรณ์คำสั่งของศาลก็ตาม โจทก์ก็ยังมีหน้าที่ ต้องมาศาล เพื่อสืบพยานโจทก์ต่อไปตามเดิมการที่โจทก์เพิกเฉยแสดงว่าโจทก์ไม่มีพยานมาสืบ จำเลยแถลงขอสืบพยานจำเลยแต่ศาลชั้นต้นงดสืบพยานจำเลยและพิพากษายกฟ้องโจทก์ทั้ง คดีอาญาและคดีแพ่ง วันที่ 7 มีนาคม 2518 โจทก์ที่ 1 ที่ 2 อุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้นทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา ศาลสั่งเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2518 ว่า ให้รับอุทธรณ์เฉพาะส่วนแพ่งส่วนคดีอาญาขาดอายุอุทธรณ์แล้ว สำเนาให้จำเลย แจ้งคำสั่งของศาลให้โจทก์ทราบโดยเร็ว วันที่ 14 มีนาคม 2518 โจทก์ที่ 1 ที่ 2 อุทธรณ์คำสั่งที่สั่งไม่รับอุทธรณ์คดีส่วนอาญา ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามคำสั่งศาลชั้นต้นทั้งสองฉบับคดีส่วนแพ่งให้ยกคำพิพากษาศาลชั้นต้น ให้ศาลชั้นต้นสืบพยานโจทก์จำเลยแล้วพิพากษาใหม่ตามรูปคดี โจทก์ที่ 1 ที่ 2 ฎีกาว่าการพิจารณาพิพากษาไม่ชอบด้วยบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ขอให้ศาลชั้นต้นดำเนินกระบวนพิจารณา สืบพยานโจทก์จำเลยทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งไปตามกฎหมายแล้วพิพากษาใหม่ จำเลยที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 และที่ 5 ฎีกาขอให้ยกฟ้อง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีข้อควรพิเคราะห์ก่อนว่า โจทก์ที่ 3 มีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดีหรือไม่ ซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวด้วยเรื่องอำนาจฟ้อง โจทก์ที่ 1 ที่ 2 กล่าวฟ้องว่า จำเลย ทำการรังวัดสอบเขตผิดไปจากแนวเขตที่ดินและทางเกวียนเดิมรุกล้ำเข้าไปในที่ดินของโจทก์ที่ 1 ที่ 2 ซึ่งซื้อมาจากโจทก์ที่ 3 เป็นเนื้อที่ 7 ไร่ และการรังวัดนั้นได้กระทำกันมาก่อน ตั้งแต่ที่ดินยังเป็นกรรมสิทธิ์ของ โจทก์ที่ 3 ดังนี้ ตามคำฟ้องและคำเบิกความพยานโจทก์พอที่จะเห็นได้ว่าการกระทำดังกล่าวทำให้โจทก์ที่ 3 ได้รับความเสียหาย และอาจถูกโจทก์ที่ 1 ที่ 2 ฟ้องตนได้เพื่อการใช้สิทธิไร้เบี้ยหรือเพื่อใช้ค่าทดแทน ถ้าหากศาลพิพากษาให้โจทก์ที่ 1 ที่ 2 แพ้คดี ประกอบกับรูปคดีกรณีโจทก์ที่ 3 นี้ ถึงแม้นจะไม่เป็นโจทก์ร่วมฟ้องด้วย โจทก์ที่ 1 ที่ 2 ก็ยังขอให้ศาลหมายเรียกเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมด้วย ศาลฎีกาจึงเห็นว่า โจทก์ที่ 3 มีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดีแล้วเห็นควรรับฟ้องโจทก์ที่ 3 ไว้พิจารณาต่อไป ที่ศาลชั้นต้นสั่งเพิกถอนคำสั่งที่รับฟ้องโจทก์ที่ 3 เสียนั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย แต่เนื่องจากคดีนี้โจทก์ที่ 3 ถึงแก่กรรม กฎหมายบัญญัติให้ทายาท หรือผู้จัดการทรัพย์มรดกหรือบุคคลอื่นใดที่ปกครองทรัพย์มรดกของโจทก์ที่ 3เข้ามาเป็นคู่ความแทนที่โจทก์ที่ 3เพื่อให้โอกาสบุคคลดังกล่าว กฎหมายจึงบัญญัติเรื่องระยะเวลาไว้ให้ ขอให้เข้ามาเป็นคู่ความแทนที่ ภายใน1 ปีนับแต่วันที่โจทก์ที่ 3ถึงแก่กรรม แต่เรื่องนี้ ศาลชั้นต้นสั่งเพิกถอนโดยไม่รอระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดเป็นการตัดสิทธิ์ทายาทของโจทก์ที่ 3หรือผู้จัดการมรดกหรือบุคคลอื่นใด ที่ปกครองทรัพย์มรดกของโจทก์ที่ 3ไม่ชอบด้วยการพิจารณาความ ศาลฎีกาเห็นสมควรให้ศาลชั้นต้นดำเนินการพิจารณาใหม่ ทั้งคดีแพ่ง และส่วนอาญา แต่ เนื่องจากโจทก์ที่ 3ได้ถึงแก่กรรมจนถึงวันพิพากษานี้เกินกว่า1 ปีแล้ว จึงให้อยู่ในดุลพินิจของศาลชั้นต้นในการที่จะกำหนดเวลาปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 42 ว่าด้วยการเข้าเป็นคู่ความแทนที่โจทก์ที่ 3ผู้มรณะ เมื่อรูปคดีฟังได้เช่นนี้ ปัญหาอื่น ตามข้อฎีกาของคู่ความจึงไม่จำเป็นต้องวินิจฉัย พิพากษาแก้คำพิพากษาศาลอุทธรณ์โดยให้เพิกถอนคำสั่งของศาลชั้นต้น ที่ไม่รับฟ้องโจทก์ที่ 3ให้ศาลชั้นต้นดำเนินกระบวนพิจารณา และ พิพากษาใหม่ตามรูปคดี ค่าราชธรรมเนียมทั้ง3ศาล ให้รวมสั่ง เมื่อพิพากษาใหม่ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญา มาตรา 83 ในกรณีความผิดใด เกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการ ต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ประมวล กฎหมายอาญา มาตรา 84 ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดไม่ว่าด้วยการใช้บังคับขู่เข็ญจ้างวานหรือยุยงส่งเสริม หรือด้วยวิธีอื่นใด ผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดมาตรา 84 วรรค 2 ถ้าความผิดมิได้กระทำลงไม่ว่าจะเป็นเพราะผู้ถูกใช้ไม่ยอมกระทำยังไม่ได้กระทำหรือเหตุอื่นใด ผู้ใช้ต้องระวังโทษเพียง1 ใน 3ของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น มาตรา 84 วรรค 3 ถ้าผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิดนั้น ผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการและถ้าผู้ถูกใช้เป็นบุคคลอายุไม่เกิน 18 ปี ผู้พิการผู้ทุพพลภาพลูกจ้างหรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้ใช้ ผู้ที่มีฐานะยากจนหรือผู้ต้องพึ่งพาผู้ใช้ เพราะเหตุป่วยเจ็บ หรือไม่ว่าทางใด ให้เพิ่มโทษที่จะลงแก่ผู้ใช้กึ่งหนึ่งของโทษที่ศาลกำหนดสำหรับผู้นั้น ประมวลกฎหมายยามาตรา 86 ผู้ใด กระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิด ก่อนหรือขณะกระทำความผิดแม้ผู้กระทำความผิดจะมิได้รู้ถึงการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกนั้นก็ตาม ผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดต้องระวังโทษ2 ใน 3 ส่วนของโทษที่กำหนดไว้ สำหรับความผิดที่สนับสนุนนั้น ประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้อง ระวังโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวล กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้ มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 28 บุคคลเหล่านี้มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาล อนุ 1 พนักงานอัยการมาตรา 28 อนุ 2 ผู้เสียหาย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 29 เมื่อผู้เสียหาย ที่ยื่นฟ้องแล้วตายลง ผู้บุพการีผู้สืบสันดานสามีหรือภรรยาจะดำเนินคดีต่างผู้ตายต่อไปก็ได้มาตรา 28 มาตรา 29 วรรค 2 ถ้าผู้เสียหายที่ตายนั้นเป็นผู้เยาว์ ผู้วิกลจริตหรือผู้ไร้ความสามารถ ซึ่งผู้แทนโดยชอบธรรม ผู้อนุบาลหรือผู้แทนเฉพาะคดีได้ยื่นฟ้องแทนไว้แล้ว ผู้ฟ้องแทนนั้นจะว่าคดีต่อไปก็ได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 208 ในการพิจารณาคดี อุทธรณ์ตามหมวดนี้อนุ 1 ถ้าศาลอุทธรณ์เห็นว่าควรสืบพยานเพิ่มเติม ให้มีอำนาจเรียกพยานมาสืบเอง หรือ สั่งศาลชั้นต้นสืบให้ เมื่อศาลชั้นต้นสืบพยานแล้ว ให้ส่งสำนวนมายังศาลอุทธรณ์เพื่อวินิจฉัยต่อไปมาตรา 208 วรรค 2 อนุ 2 ถ้าศาลอุทธรณ์เห็นเป็นการจำเป็นเนื่องจากศาลชั้นต้นมิได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกระบวนพิจารณา ก็ให้พิพากษาสั่งให้ศาลชั้นต้นทำการพิจารณาและพิพากษาหรือสั่งใหม่ตามรูปคดี ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 225 ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์ มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลมเว้นแต่ห้ามมิให้ทำความเห็นแย้ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 27 ในกรณีที่มิได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ในข้อที่มุ่งหมายจะยังให้การเป็นไปด้วยความยุติธรรม หรือที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนในเรื่องการเขียน และการยื่นหรือการส่งคำคู่ความหรือเอกสารอื่นๆหรือในการพิจารณาคดี การพิจารณาพยานหลักฐานหรือการบังคับคดี เมื่อศาลเห็นสมควรหรือเมื่อคู่ความฝ่ายที่เสียหายเนื่องจากการที่ มิได้ปฏิบัติเช่นว่านั้นยื่นคำขอได้ทำเป็นคำร้อง ให้ศาลมีอำนาจที่จะสั่งให้เพิกถอนการพิจารณาที่ผิดระเบียบนั้นเสียทั้งหมดหรือบางส่วน หรือสั่งแก้ไขหรือมีคำสั่งในเรื่องนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ศาลเห็นสมควรมาตรา 27 วรรค 2 ข้อค้านเรื่องผิดระเบียบนั้น คู่ความฝ่ายที่เสียหายอาจยกขึ้นกล่าวได้ไม่ว่าในเวลาใดๆก่อนมีคำพิพากษา แต่ต้องไม่ช้ากว่า 8 วันนับแต่วันที่คู่ความฝ่ายนั้นได้ทราบข้อความหรือพฤติการอันเป็นมูลแห่งข้ออ้างนั้น แต่ทั้งนี้ คู่ความฝ่ายนั้นต้องมิได้ดำเนินการ อันใดขึ้นใหม่หลังจากที่ได้ทราบเรื่องผิดระเบียบแล้ว หรือต้องมิได้ให้สัตยาบันแก่การผิดระเบียบนั้นๆมาตรา 27 วรรค 3 ถ้าศาลสั่งให้เพิกถอนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบใดๆอันไม่ใช่เรื่องที่คู่ความละเลยไม่ดำเนินกระบวนพิจารณาเรื่องนั้น ภายในระยะเวลาที่กฎหมาย หรือศาลกำหนดไว้ เพียงเท่านี้ไม่เป็นการตัดสิทธิคู่ความฝ่ายนั้นในอันที่ จะดำเนินกระบวนพิจารณานั้นๆใหม่ให้ถูกต้องตามที่กฎหมายบังคับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 42 ถ้าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลได้มรณะเสียก่อนศาลพิพากษาคดี ให้ศาลเลื่อนการนั่งพิจารณาไปจนกว่าทายาทของผู้มรณะหรือผู้จัดการทรัพย์มรดกของผู้มรณะ หรือบุคคลอื่นใดที่ปกครองทรัพย์มรดกไว้ จะได้เข้ามาเป็นคู่ความแทนที่ผู้มรณะ โดยมีคำขอเข้ามาเอง หรือโดยที่ศาลหมายเรียกให้เข้ามาเนื่องจากคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคำขอฝ่ายเดียว คำขอเช่นว่านี้ จะต้องยื่นภายในกำหนด1 ปีนับแต่วันที่คู่ความฝ่ายนั้นมรณะมาตรา 42 วรรค 2 ถ้าไม่มีคำขอของบุคคลดังกล่าวมาแล้ว หรือไม่มีคำขอของคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งภายในเวลาที่กำหนดไว้ ให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีเรื่องนั้นเสียจากสารบบความ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 55 เมื่อมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลใดตามกฎหมายแพ่งหรือบุคคลใดจะต้องใช้สิทธิทางศาล บุคคลนั้นชอบที่จะเสนอคดีของตนต่อศาลส่วนแพ่งที่มีเขตอำนาจได้ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายแพ่งและประมวลกฎหมายนี้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 57 บุคคลภายนอก ซึ่งมิใช่คู่ความ อาจเข้ามาเป็นคู่ความได้ด้วยการร้องสอดอนุหนึ่ง ด้วยความสมัครใจเองเพราะเห็นว่าเป็นการจำเป็น เพื่อยังให้ได้รับความรับรองคุ้มครองหรือบังคับตามสิทธิของตนที่มีอยู่ โดยยื่นคำร้องขอต่อศาลในที่คดีนั้นอยู่ในระหว่างพิจารณา หรือเมื่อตนมีสิทธิเรียกร้องเกี่ยวเนื่องด้วยการบังคับตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง โดยยื่นคำร้องขอต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีนั้นมาตรา 57 อนุ 2 ด้วยความสมัครใจเองเพราะตนมีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดีนั้นโดยยื่นคำร้องขอต่อศาล ไม่ว่าเวลาใดๆก่อนมีคำพิพากษา ขออนุญาตเข้าเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วมหรือเข้าแทนที่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียทีเดียว โดยได้รับความยินยอมของคู่ความฝ่ายนั้น แต่ว่า แม้นศาลจะได้อนุญาตให้เข้าแทนที่กันได้ก็ตาม คู่ความฝ่ายนั้นจำต้องผูกพันตนโดยคำพิพากษาของศาลทุกประการ เสมือนหนึ่งว่ามิได้มีการเข้าแทนที่กันเลย มาตรา 57 อนุ 3 โดยถูกหมายเรียกให้เข้ามาในคดีกอไก่ตามคำขอของคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำเป็นคำร้อง แสดงเห็นว่าตนอาจฟ้องหรือถูกคู่ความเช่นว่านั้นฟ้องตนได้ เพื่อการใช้สิทธิไล่เบี้ย หรือเพื่อใช้ค่าทดแทน ถ้าหากศาลพิจารณาให้คู่ความเช่นว่านั้นแพ้คดีหรือขอไข่ โดยคำสั่งของศาล เมื่อศาลนั้นเห็นสมควรหรือเมื่อคู่ความ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคำขอ ในกรณีที่กฎหมายบังคับให้บุคคลภายนอก เข้ามาในคดี หรือศาลเห็นจำเป็นที่จะเรียกบุคคลภายนอกเข้ามาในคดีเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม แต่ ถ้าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเรียกบุคคลภายนอกเข้ามาในคดีดังกล่าวแล้วให้เรียกด้วยวิธียื่นคำร้อง เพื่อให้หมายเรียกพร้อมกับคำฟ้องหรือคำให้การหรือในเวลาใดๆต่อมาก่อนมีคำพิพากษา โดยได้รับอนุญาตจากศาล เมื่อศาลเป็นที่พอใจว่าคำร้องนั้นไม่อาจยื่นก่อนนั้นได้ มาตรา 57 วรรค 2 การส่งหมายเรียกบุคคลภายนอกตามอนุมาตรานี้ต้องมีสำเนาคำขอหรือคำสั่งของศาลแล้วแต่กรณีและคำฟ้องตั้งต้นคดีนั้นแนบไปด้วย มาตรา 57 วรรค 3 บทบัญญัติในประมวลกฎหมายนี้ไม่ตัดสิทธิ์ของเจ้าหนี้ในอันที่จะใช้สิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ และที่จะเรียกลูกหนี้ให้เข้ามาในคดี ดังที่บัญญัติไว้ ในประมวลกฎหมายแพ่ง และพาณิชย์ ประมวลกฎหมายวิธีวินาความแพ่ง มาตรา 243 ให้ศาลอุทธรณ์มีอำนาจดังต่อไปนี้ด้วยคืออนุหนึ่ง เมื่อคดีปรากฏเหตุที่ มิได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่ง และศาลอุทธรณ์เห็นว่ามีเหตุอันสมควร ก็ให้ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งยกคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลชั้นต้นนั้นเสีย แล้วส่งสำนวนคืนไปยังศาลชั้นต้น เพื่อให้พิพากษาหรือมีคำสั่งใหม่ ในกรณีเช่นนี้ ศาลชั้นต้นอาจประกอบด้วยผู้พิพากษาอื่นนอกจากที่ได้พิพากษาหรือมีคำสั่งมาแล้ว และคำพิพากษาหรือคำสั่งใหม่นี้อาจวินิจฉัยชี้ขาดคดี เป็นอย่างอื่นนอกจากคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ถูกยกได้ มาตรา 243 อนุ 2 เมื่อคดีปรากฏเหตุที่ มิได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยการพิจารณาและมีเหตุที่ศาลได้ปฏิเสธไม่สืบพยาน ตามที่ผู้อุทธรณ์ร้องขอ และศาลอุทธรณ์เห็นว่ามีเหตุอันสมควร ขอให้ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งยกคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลชั้นต้นนั้นแล้วกำหนดให้ ศาลชั้นต้นซึ่งประกอบด้วยผู้พิพากษาคณะเดิมหรือผู้พิพากษาอื่นหรือศาลชั้นต้นอื่นใดตามที่ศาลอุทธรณ์จะเห็นสมควร พิจารณาคดีนั้นใหม่ทั้งหมดหรือบางส่วนและพิพากษาหรือมีคำสั่งใหม่ มาตรา 243 อนุ 3 ในกรณีที่ศาลอุทธรณ์จำต้องถือตามข้อเท็จจริงของศาลชั้นต้นถ้าปรากฏว่า วงเล็บกอไก่ การที่ศาลชั้นต้นวินิจฉัยข้อเท็จจริงนั้นผิดต่อกฎหมาย ศาลอุทธรณ์อาจฟังข้อเท็จจริงใหม่แทนข้อเท็จจริงของศาลชั้นต้น แล้วมีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดตัดสินคดีไปตามนั้นหรือวงเล็บขอไข่ ข้อเท็จจริงที่ศาลชั้นต้นฟังมาไม่พอแก่การวินิจฉัยข้อกฎหมาย ศาลอุทธรณ์อาจทำคำสั่งให้ยกคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลชั้นต้นนั้นเสีย แล้วกำหนดให้ศาลชั้นต้นซึ่งประกอบด้วยผู้พิพากษาคณะเดิมหรือผู้พิพากษาอื่นหรือศาลชั้นต้นอื่นใดตามที่ศาลอุทธรณ์เห็นสมควร พิจารณาคดีนั้นใหม่ทั้งหมดหรือบางส่วนโดยดำเนินตามคำชี้ขาดของศาลอุทธรณ์แล้วมีคำพิพากษาหรือคำสั่งวินิจฉัยชี้ขาดคดีไปตามรูปความ ทั้งนี้ไม่ว่าจะปรากฏจากการอุทธรณ์หรือไม่ มาตรา 243 วรรค 2 ในคดีทั้งปวงที่ศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งใหม่ตามมาตรานี้ ถ้าคู่ความชอบที่จะอุทธรณ์ คำพิพากษาหรือคำสั่งใหม่เช่นว่านี้ ไปยังศาลอุทธรณ์ได้ตามบทบัญญัติแห่งลักษณะนี้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 247 การฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ให้กระทำได้ เมื่อได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา มาตรา 247 วรรค 2 การขออนุญาต ฎีกาให้ยื่นคำร้องพร้อมกับคำฟ้องฎีกาต่อศาลชั้นต้น ที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งในคดีนั้นภายในกำหนด1 เดือนนับแต่ วันที่ได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่ง ของศาลอุทธรณ์ แล้วให้ศาลชั้นต้นรีบส่งคำร้องพร้อมคำฟ้องฎีกาดังกล่าว ไปยังศาลฎีกา และให้ศาลฎีกาพิจารณาวินิจฉัยคำร้องให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว